เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมMinecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed Wars นะครับ ในเซิร์ฟเซ็กซินนะครับผมจัดไป โอ้โห เพื่อนๆสวัสดีนะครับผม โอ้ แต่ทำไม map มันสวยอย่างนี้วะ ให้ตายเถอะซาร่าทำไม map มันช่างสวยได้เยี่ยงนี้ เออ เพื่อนสวัสดีนะครับผม map มันสวยอะไรเยี่ยงนี้ครับทุกคนครับ จัดว่าเด็ดใช่ไหมล่ะครับ จัดไปนะปั๊บ เฮ้ยเพื่อน โอ้โห Ender Pearl โอ้ my god โอ้ my fucking god กูปาเลยแล้วกันรออะไรแมป <laughs> ให้มาอย่างนี้นะครับ ต้องจัดเลย ไม่รีรอโอ้โหมีคนมาถึงแล้วว่ะเย้ยชิบหายละ ฟาร์มมา เดี๋ยวผมต้องทับ shop กลับบ้านแป๊บไปเยอะชิบหายแล้วกู เอาเดี๋ยว ทับ shop เป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงเอาเฮ้ยเอาของมาเอาของมา ของมาดิเอาของมาดิเอาของมาเอาของมา ของมาเอาของมา โอ้ยไม่เอาของมาวะโคตรเซ็งนะครับผม ทับ shop แป๊บนะ โอ้โห ตายเหี้ยเอ้ยบนาดอก มันโอ้โหทำไมเมื่อกี้มันพิมพ์ทับ shop ไม่ได้วะ ทับ shop โอเค copy save ไปเลยแล้วกัน โอ้โห เพื่อน เมื่อกี้อะเพื่อนมาทำไม มาทำไมเว้นมันล่อเชื่อเอ้ยเดี๋ยวนะ เตียงเกือบแตกแล้วไหมล่ะ เฮ้ยเพื่อนๆ พูดเป็นเล่นนะครับ เดี๋ยวมันเจอผมนะ ไม่ เราจะไม่ใยดีกับใครนะครับผม เนี่ยยังไงยังไงติ๊บติ๊บโอ้โหติ๊บติ๊บยังไงล่ะติ๊บติ๊บยังไงติ๊บโอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนใส่มันไม่ตายวะ เชยผมต้องทับ shop แป๊บนะ ปั๊บเฮ้ยทำไมทับ shop ไม่ได้วะเดี๋ยวนะ ทับ SHOP ปั๊บโอเคทำไมทับ shop ไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โหเพื่อนโอ้โหนายเหมือนรวยอ่ะเพื่อนโอ้โหนายก็รวยเกิน ป๊าดแบบนะเขาแบบรวยเกินนะครับเพื่อนคนนี้แบบเขาทับ shop มาเอายามารัวๆเลยนะ เขารวยจริงๆนะครับผมเพื่อนคนนี้ จัดไปนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนนะเพื่อนทับ shop เยอะเดี๋ยวเงินกูหมดนะเพื่อนนะเหลือ100,000เดียวเองให้ตายเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเล่นการพนันไป <laughs> การพนันนี่การพนันไม่ดีนะครับผมจัดมาครับเพื่อน ปั๊บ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 ขอบคุณสำหรับยา speed และยา strength นะครับผม เมื่อเอาไงล่ะเอาไงล่ะเฮ้ยน้ำมันทีมกูโอเคตกใจเมิดเลยโอ้โหปาระเบิดมาเพื่ออะไรนะ โอเคไปไปต่อไปต่อไปต่อไปปั๊บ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 หวังว่าบล็อกจะไม่ lag นะครับโอ้โหบล็อกไม่ lag แล้วอ่ะโอ้โหเซิร์ฟเซ็กซินจะว่าเด็ดนะครับผม <laughs> ไม่ทันไรตกนะเฮียจะหายดูนะ ปรับเอ้ยขอทอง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 โอเคไปครับ จะว่าเด็ดโอ้จะว่าเด็ดมีแต่อันเด็ดๆไว้เพื่อนกู ไม่ใช่เตียงกูแตกนะ ตายเถอะโอเคไม่แตกนะครับโอ้โหเตียงเราแบบ easy อะครับไม่มีใครมาทำอะไรเลยอยู่กับเพื่อนโหดนะ เพื่อนโหดสัตว์รัสเซียนะครับผม ปับปับสวยอย่าปิดหน่อยปิดสวยงามครับผมเยี่ยมเลย โอ้เพื่อนอยู่กับเพื่อนรวยอะครับเพื่อนแบบนะใส่ของมาให้รัวๆนะ จัดไปปับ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 แอปเปิลทองสวยงาม โอเคแล้วก็ปับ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 เปิดเลยเพื่อนเลย <laughs> ไม่น่าเปิดเลยครับจังหวะนี้ไป ธนูมายิงไก่หน่อยแล้วกันนะทุกคนครับ หวัดดีสีแดง ไม่โดนวะฟากไม่โดน ไม่โดนได้ยังไง ไม่โดนได้ยังไงดิ่งไปดิดิ่งลงเหวไปดิเพื่อนสีแดงแรง10เท่าใช่เปล่าได้เลยน้อง ลอยเว้นปึ๊บนี่สวยกลับเข้าฐานไปกลับเข้าฐานไปนะเพื่อนๆนะกลับเข้าฐานไปนะครับผมกลับเข้าฐานไปนะครับผมเหมือนหลอกนะครับผม เรารู้ว่าพวกนายไม่มีปัญญาจะสู้กับฉัน แกยังไงฮะ สวยนะโหทุบเตียงให้ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครู โอ้โหเพื่อนเขาจะทุบเตียงให้โอ้โหโอ้โหนายสวยสวยงามนะครับผม โอ้เพื่อนเราไปเสี่ยงตายนะครับผมสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยไอ้นั่นมีแต่จะตายแล้วเพื่อนค่ามันสวยมากครับผมสวยงามสวยงาม อะไรวะจบโคตรเร็วนะครับผมจบแล้วเด็ดจริงๆคนคนนี้เฮ้ยหวัดดีปรับ เฮ้ยหวัดดีเอ้าลงไปไหนละเอ้าเต็มหน้าเต็มหน้าเต็มหน้ายังไงยังไงเฮ้ยโอ้สวยพี่สวยขอบคุณนะครับที่ตายให้ไปนะครับก็เซิร์ฟนี้เขาก็ฝากมาบอกนะครับว่าแจกยศ Guardian ฟรีนะครับผมก็เข้ามารับเข้ามาเล่นเข้ามาฆ่าผมได้นะครับ ครับผมเข้ามารับยศแล้วมาฆ่าผมได้นะครับผมผมไม่กลัวนะครับผม ไปดูดีวะผมว่าผมควรไปกลางนะครับต่อบล็อกไปกลางทับช็อปแม่มเลยรออะไร ปรับสวย ปรับยา speed ใช่ไหมเขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้น้อง นี่มือเซียนเซียนเขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม ปรับแล้วก็เฮ้ยปรับสวยแล้วก็ต่อไปเลยปรับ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 แล้วอยู่สีไหนวะเนี่ยไม่รู้นะ ที่รู้ผมต่อทางเป็นสีทองนะครับผมอุดเตียงให้กูด้วยนะไม่ใช่เตียงกูแตกนะเว้ยเฮ้ย ไปจัดไป โอ้โหยศฮีโร่เต็กเชนไฟ ผมชื่อเจฟนะโอเคจัดไปครับจัดไปครับผมโอ้แหลกแหลกแหลกแต่ใช้ได้อยู่นะ What the fuck What กูสาถึงคนแรกแล้วโอ้โหสาวใช้สูตรคุณสินนะเนี่ยถึงคนแรกนะครับผม ตายเถอะเว้ย เพื่อนเราคงฟาร์มไปหมดแล้วนะครับระยะนี้ ไม่น่าเลยกู <laughs> ไม่น่าเลยกู มีของบริจาคพี่ไหมน้อง เฮ้ยของบริจาคบริจาคบริจาคอย่าบริจาคลงเฮียแบบนั้นสิเพื่อนไม่ดีนะเพื่อนนะโอเคเอามาจับเด็ดเพื่อนจับเด็ดจับเด็ด จับเด็ดเพื่อนเอาดาบไป สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยโอ้โหเรายึดกลางนะครับผมระยะนี้ทุกคนครับไม่มีใครมาสู้กับเราได้นะครับผม โอ้โหมีเกาะว่ะชิบหายแล้วไปกูกลับแล้วสัตว์ <laughs> กูไม่อยู่แล้วสัตว์กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วเพื่อนโอ้บล็อกแม่งลายตาชิบหายกูไปแล้วสัตว์ไม่อยู่แล้วสัตว์ไปแล้วไปแล้วกลับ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 ปิดเอาน้ำในคลองอันนี้ก็ตอบไปหาเขาจังเลยนะครับผม ไปกูไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอเค ฟาร์มมา แล้วก็ปับปับสวยงามไม่มีใครมานะโอเคนะสวย แล้วก็เราทำอะไรดีวะ นี่แรกของปรับสวยงามครับ ธนูเทพที่สุดในแมปมาเลยนะครับผมระยะนี้ โอเคมันยังไม่เทพที่สุดแต่ลองเทพที่สุดนะครับ ของผมว่าธนูของรีเจนก็โอเคแล้วนะมันไม่จำเป็นต้องธนูของไอ้นี่ครับนะมันก็กระเด็นไกลเหมือนกันนะผมเน้นกระเด็นไกลตกนะครับ ปับปับปับสวย อ้าวซื้อไม่ได้ what the fuck โอเคไม่เป็นไรวะ ควรซื้ออะไรดีวะครับ ของก็เยอะเกินนะครับไม่รู้จะซื้ออะไรไประบายของออก โอเค ของพวกนี้ไว้ด้านบนเอานี้มาตรงนี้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 สวยงามโอ้โหเสียง <laughs> ผมแหบเลยนะครับโอ้โหเสียงหลงหรือเสียงแหบแล้วนะ อย่าอะไรวะ อย่าสเต็งโอเคอย่าสปีดหน่อยละกัน เงียบเข้าไปสวยพี่สวยนี่แหละ instant กับ instant ไม่เอา speed มาดิspeed นักขอรับ ทุ่มเลยทันที ได้เลยนะได้เลยนะโอ้โหไอ้เขียวแม่งมาละ ชิบหายละโอ้โหมันขุดอย่างนั้นก็ได้เหรอโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอเวนเหมือนล่อนะเหมือนล่อไอเวนโอ้โหติดแบบนั้นก็ได้เหรอแบบนั้นก็ได้เหรอเพื่อนครับติดแบบนั้นก็ได้ติดแบบนั้นก็ได้เหรอไอเวนเหมือนล่อ โอ้เตียงผมพังเลยนะครับเพื่อนๆ what the fuck ไม่น่าเลยว่ะเพื่อนๆโคตรเซ็งนะครับผม โอเคผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เพื่อนผมโดนอะไรวะเนี่ยมีแต่จะตายใช่ไหมเพื่อนกูเนี่ยฮะ โอ้โหมาทุบเตียงกันอย่างนี้โอ้แต่เลือดผมดูเลือดผมเลยครับทุกคนโอ้ดูหัวใจผมสิมันช่างเยอะกว่าคนธรรมดาใช่ไหมล่ะ โอเคแล้วก็ยังไงดี หมวกมาหน่อยแล้วกันนะครับ หมวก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 ใส่หมวกอะไรดี คุณศิลป์บอกว่ามันจะมีรองเท้ากันตกอ๋อนี่ไง1โกด้วยโอ้ตาย ตายแล้วโอเคไปฟาร์มตรงกลางหน่อยแล้วกันครับ ไม่ตายเถอะข้างๆผมไม่ค่อยไปเลยนะเดี๋ยวลองไปดูนะครับ โอ้โหไปอ้า เดี๋ยวโอ้แล้วผมเดินนะโอ้ my god ต่อไปเลยเพื่อนๆต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยรัวๆรัวๆรัวๆใช้สูตรคุณศิลป์นะครับเปิดมาปุ๊บแล้วก็ทับ shop ต่อบล็อกนะครับทุกคนครับในที่จัดว่าดีจัดว่าเด็ดใช่ไหมนะครับทุกคน ไปต่อไปรัวๆเลย ปาบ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 ไอ้น้องจะมาต่อแข่งกับพี่ได้ไงฮะพี่ professional แล้วรู้จักเปล่าฮะไอ้น้อง ใกล้ถึงยังวะโอเคใกล้แล้วไอ้น้องอย่าพังดิ ครับโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเชี่ยนั้นมันก็ไปถึงเหมือนกันเดี๋ยวแล้วเหมือนเพื่อนเพื่อนเหมือนมึงรีบอ่ะเหมือนมึงรีบอ่ะเพื่อนโอ้โหฟาร์ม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 เดี๋ยวนะกูฟาร์มก่อนนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเพื่อนเพื่อนลุมตบมันเพื่อนลุมตบมันตบหน้ามันเพื่อนตบหน้ามันสวยพี่สวย เยี่ยมยอดเลย โหแล้วเพื่อนมาแย่งอะไรกูวะเนี่ยฮะมึงอย่ามาแย่งกูดิเวนมันล่อเดี๋ยวนะ โอ้เอ้ย โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกูกลับแล้วกูกลับแล้วสัตว์กูกลับแล้วอ๋อเดี๋ยวเตียงกูแตกเดี๋ยวนะโอ้ my god เพื่อนๆ what the fuck เพื่อนไปฆ่ามันโอ้โหมันได้ดาบมันได้ดาบเย้ยมันได้ดาบมันได้ดาบโอ้ my god โอ้มันได้ดาบ ได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคเพื่อนๆขอบใจ the fuck เกือบแตกแล้วปั๊บสวยสวยสวยเยี่ยมทำธนูมาเลย เอาไป ธนูไปด้วยอะ เดี๋ยวหาว่าให้ธนูไม่มีลูกธนูอีกเพื่อนๆเอ้ย โอ้มันมาทุบเตียงเราเป็นคนแรกเลยนะครับผม บ้าบอจริงๆ ไงดีวะไงดีเอาของพิเศษอะไรดีครับทุกคนครับ what the fuck เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้นึกว่าเพื่อนโดนฆ่าตกใจหมด เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะ ปั๊บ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  โอเคใส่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 เข้าไปก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม แล้วก็เอาดาบมาแล้วกันนะ สวยงาม เพื่อนเอาธนูไปดิ โอเค จัดมาครับจัดมาจัดไปอย่าให้เสีย ปาบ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 สวย speed นะครับผม แล้วก็ strength นะครับผม จำจริงๆคนคนนี้ จะอุดพี่ไหลน้องไม่มีทางหรอก เร็วไป10 ปีน้องเอ้ย หนูใครวะเนี่ยฮะ เอาอย่างอื่นมาอุดได้น้องนะ โอเคไหนๆเตียงเราก็พังแล้วเราออกล่าเลยแล้วกันนะครับ ปั๊บสวยงาม ไปผมออกล่าเลยแล้วกันนะครับไหนๆเตียงกูก็พังแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ ไป let's go baby ปั๊บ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 ตรงกลางมีใครไหมครับไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็จะไม่ได้แตกครับก็เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวแคมป์ตรงกลางนะครับผม เหมือนหล่ออยู่เอง โอเค แคมป์ตรงกลางเลยแล้วกันนะ สวยงามครับ แคมป์แล้วก็ฟาร์มเลยทีเดียว สวยปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดได้อะไรวะเนี่ยแต่ละอัน โอเคฟาร์มตรงกลางเรื่อยๆนะเมื่อก็นั่งครับท่านเอง ใครยิงอะไรไม่เห็นกูเหรอเดี๋ยวนะโอ้โหไม่เห็นกูเหรอเดี๋ยวนะไม่เห็นกูเหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไอเวนมันล่อมันล่อไอเวน แล้วมันอยู่ไหนวะ นี่ตายไปดีมันล่อมันล่อครับเพื่อนๆ <laughs> มาเอาธนูเทพมาแต่ไหน ต้องเสียมันให้กับพี่น้อง ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เป็นใคร ป้าป้าสวยครับโอ้โหหัวใจเพิ่มมา โคตรเยอะนะครับ ใช่เพื่อนกูปะเนี่ยโอเคตีมันก่อนนะเพื่อนมันไม่ใช่เพื่อน โอเคครับ Instant Speed สวยกินเข้าไป ไปล่อสีไหนก่อนดีปะ สีนี้ไม่ต่อมากลางเลยโอเคสีนี้ต่อขึ้นด้านบนตรงไหนดีปะ มีคนอยู่ด้านบนครับเป็นสีเขียวนะ แป๊บนึงผมไม่กล้าไป ไปวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับทางนั้น โอ้โหโอ้โห โอ้ขอบคุณนะครับที่ช่วยส่งความเร็วให้มาถึงฐานเลยทันที ฮิปรามาโคตรเร็วเลยกู เดี๋ยวนะคุณนึกว่า fast 8 <laughs> นึกว่า fast 8 what the fuck เฮ้ยเพื่อนเอาไป เพื่อนแนวนี้ไป ของไปดิเออ มาบุกฐานกูทำไมล่ะฮะ มาทำไมอ่ะมาทำไมแตกไปดิมันรอไอเวน เก็บดาบไปดิดาบโหดนั่นน่ะ สายให้ของแล้วเพื่อนเลยไป ผมได้ของก่อนนะครับผมเอาดาบเทพให้เพื่อนนะครับ โอเค ปั๊บปั๊บ ก็ลูกธนูมา ลูกธนูสวย เยี่ยมไปเลย ก่อนดีเอาบล็อกมาหน่อยครับปั๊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 บแรกรัวๆนะ โอเคที่เหลือเอาไปทำนี้ ทองเยอะดีนะครับผมเอ้ยเหล็กเยอะดีเอามานี่แล้วก็เอามานี่สวย สวยพี่สวยโอ้โห ทองโคตรเยอะเอาไปทำอะไรดีวะเนี่ยฮะ มาหนึ่งอันแล้วกันนะครับ ทองก็เยอะเกินผมไม่รู้จะไปทำอะไรนะเนี่ย ไงดีวะ ไงดีวะไงดีวะ ไงดีวะเพื่อนๆ ทองทั้งหมดนี้ก็เอามาทำเป็นยาเลยแล้วกันนะครับปะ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  ก็ทิ้งยาที่ไม่จำเป็นออกไป ก็จากนั้นก็ตามด้วยยาอะไรดี Regeneration แพงที่สุด ยา Regen มานะครับผม กินเข้าไปเลยทันที เงียบสวย ยา Instant Damage ยา Speed จัดไปครับผม สวยพี่สวย ไปเลยน้อง ไป Let's go ฉันมีการตกแล้ว ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก ฉันไม่กลัวพวกแกหรอกปรับสวย แตกไปดิ มันหล่อไอ้เว้น โอเค ไปฐานนี้กันฐานโอ้โหเดี๋ยวนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคน สวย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 พี่สวยขอบคุณนะครับที่ส่งด้วยความเร็วแสงมาหาไอหมอนี้นะครับผม เอาเถอะ เตียงมึงพังแล้วนี่มา <laughs> โอเค มันอยู่ไหน แกอยู่ไหน อ๋อ ยิงไป ผมจะไปข้างบนตรงกลางได้ไงวะ ใช่ ตรงทับช็อปแล้วก็ Ender Pearl โอเคครับ let's go ปลาแล้วย้อยไปได้ปะ โอเค มาแล้วกูมาแล้วเว้ยมาแล้ว มากระซวกถึงที่เลยน้องเหมือนหล่อไอ้ติ๊บก็เหมือนหล่อป้าบเอาไม่โดนวะเออโดนไปดิ เหมือนหล่อนะครับผมไอ้ติ๊บนั่นก็โดนไปเหมือนหล่อเอาไม่โดนวะ fuck ไม่โดนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคไหนๆมันก็แตกกันหมดแล้วนะเอาให้ถึงที่สุดครับ ไป let's go baby เล็งยิงตูมเรียบร้อยโดนไป1เม็ด อ้าวไม่โดนวะโดนไปอีก1เม็ด โดนไปโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิเว้นเออแตกไปนะครับผม สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยปั๊บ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 สวยแตกไปหมดแตกไปให้หมดครับแตกไปให้หมดครับแตกไปให้หมดครับสวยสวยครับผมสวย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 ปั๊บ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 สวยพี่สวยสวยพี่สวยนะครับผมสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยแตกมันให้หมดนะครับผมอเล็กไปไหนอเล็กไปไหนแล้วฮะมันหลอดเวน เอออย่าไปไหนกัน โอเคขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผมระยะนี้ยังไงยังไงเพื่อนยังไง ด้านล่างผมเห็น name tag ไปกระซวกมัน ไปกระซวกมันถึงที่ สวย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยลอย ที่เรืออยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยเล็งดีๆเดี๋ยวไก่ปรับเอาเพื่อนกูนี่หว่า จะไปอ๋อเพื่อนข้ามันสวยพี่สวยโอ้โหปิดฉากนะเพื่อนเราอ่ะโอเคครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับเซิร์ฟ mc-16.net นะมีแจกยศ Guardian ฟรีนะครับผมวันหยุด4วันนะเขาแบบแจกยศ Guardian ฟรีเลยนะครับก็คือเราหยุดวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหมก็เป็นวันเข้าพรรษากับวันพ่อด้วยนะครับก็หยุด4วันยาวๆเลยนะเด็กๆชอบใช่ไหมวันหยุดนะครับผมนะแล้วเซิร์ฟนี้เขาก็ใจดีนะครับแจกยศ Guardian ด้วยนะก็เอายศ Guardian ไปเล่นใช้เล่นได้นะครับผมใช้ค่าผมก็ยังได้นะครับยศ Guardian ยังกลัวเลยนะเพราะแบบมันแลกของพิเศษได้ไงนะโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันเจอกัน